ฟลอเรียน เฟลตเตนเบิร์ก นักข่าวชื่อดังจากสกายเยอรมนีรายงานว่า อันโตนิโอ ซิลวากองหลังวัย 20 ปี เป็นเป้าหมายระดับท็อปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซัมเมอร์หน้า เอริก เทนฮักกำลังมองหาเซนเตอร์แบ็กรายใหม่ท่ามกลางอนาคตที่ไม่แน่นอนของราฟาเอล วาราน วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ และจอห์นนี่ อีแวน บวกกับลิซานโดร มาติเนสที่เจ็บรบกวนบ่อยครั้ง ซิลวาคือหนึ่งในลิสต์เป้าหมายที่ปีศาจแดงให้ความสนใจ และดูเหมือนว่าพวกเขาจะจริงจังกับแข้งรายนี้เมื่อมีการติดต่อเพื่อสอบถามข้อมูลเบื้องต้นแล้ว เบนฟิก้าทราบดีว่าพวกเขาคงรั้งกองหลังทีมชาติโปรตุเกสเอาไว้ไม่อยู่หากมีข้อเสนอจากยักษ์ใหญ่ของยุโรป แต่แข้งรายนี้มีค่าฉีกสัญญา 100 ล้านยูโรในปีหน้าโดยมีสัญญาจนถึงปี 2027 แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ